สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับส้มตำผมเดอะครบคือเก่าพี่น้อง มามื้อนี้มายามมืดๆแลงๆจักหน่อย พาพี่พาน้องมากิน นู่นล่ะ ตำซั่วกุ้งสุกพี่น้อง ตำซั่วกุ้งสุก ดูติล่ะ น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง บ่เว้าหลายดอก มา มาพี่น้อง กุ้งตัวบ่ใหญ่ปานใด ตัวพอดีพี่น้อง ผักก็มี ผักกาดกรอบ ผักกาดคอส มีต้ม ใส่ปูนาเด้อพี่น้อง ก็มีละผักก็หลาย บักบวบงู หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นบักฮู้งิ้ว สดๆ กินกับตำบักหุ่งแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย เม็ดกระถินพร้อม <coughs> เฮ้ย ว้าย เฮ้ย สมัครไว้แท้เนาะพี่น้องเนาะ พี่ ดองอีปู กระดองอีปู <laughs> เนาะ ใส่เทิงมือเทิงซ้อนเทิงส้อม เหงื่อเริ่มมาแล้วตอนนี้ ใส่ไว้อ่อนๆ บ่ต้องปอกพร้อมพี่น้อง กุ้ง ยำเบิดเปลือกได้ บ่แข็ง บักฮู้งิ้วอ่อน บักหูหยิวอ่อนแซ่บขนาด กับป่นก็แซ่บพี่น้อง ไปลวกจักหน่อยก็แซ่บ หรือว่าได้กินสดแบบนี้ก็แซ่บ เผ็ดเด้อพี่น้อง เหงื่อแตก เหงื่อแตก มีแต่กุ้ง เหงื่อแตก เหงื่อแตกนี่พี่น้องเอ้ย เด็ดอีหลี กุ้งหลาย นี่ตัวพอดี เอามาพี่น้องอ่ะ ที่เศร้าก็เสียดาย เบิกกระถิน พี่น้องมึงเหือติล่ะ ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ พาพี่พาน้องมากินตำซั่วกุ้งสุกพี่น้อง เผ็ดๆ หมากหูยิ้วก็เหลือสองหน่วย กินเสียงดังกินมุ่มม่าม กะขอโทษขออภัยพี่น้องคือเก่าเด้อครับเด้อ ผิดพลาดก็ขออภัย ผิดใจก็ขอโทษ ถ้าฮักถ้าชอบก็ได้โปรด ได้โปรดเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องส้มตำโฮมตะขบนำแน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เผ็ดหลาย เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ